สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Issaree RUNGRADITDACHANON คณะวิทยาศาสตร์ รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองหกหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ ผู้นำเกษตรที่ชื่นชอบ โดยผู้นำเกษตรที่ดิฉันชื่นชอบนะคะ ก็คือมีชื่อว่านายแรมเชียงกา มีอายุ ห้าสิบสอง ปี สถานภาพมีบุตรธิดารวมกันสองคน การศึกษา จบปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการจัดการภาครัฐ มหาวิทยาลัยสยาม โดยมีอาชีพเป็นเกษตรกร คุณลักษณะส่วนบุคคล มีประสบการณ์ในการทำงานภาคเกษตร ยี่สิบหก ปี โดยการทำเกษตรในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ บนพื้นที่ สิบ ไร่ มีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ประกอบด้วย แปลงข้าว แปลงผลไม้ แปลงผัก บ่อน้ำ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ และก็ที่พักอาศัย ในอดีตเกษตรกรภายในตำบลหนองสาหร่าย ประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ก่อให้เกิดภาวะหนี้สินจำนวนมากในชุมชน จนกระทั่งในปี สองห้าสี่ห้า ได้ไปศึกษาดูงานที่ชุมชนไม้เรียง และชุมชนคีรีวงจังหวัดนครศรีธรรมราช และได้นำองค์ความรู้ในการบริหารจัดการชุมชน มาปรับใช้ในชุมชนของตน มีการจัดทำแผนแม่บทชุมชน พัฒนาชุมชนในมิติต่างๆ ทั้งเศรษฐกิจและสังคม สิ่งแวดล้อม ตลอดจนคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เป็นแบบอย่างในการทำงานที่สามารถลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้สารเคมี การลดภาวะหนี้สิน การมีวินัยในการออม การรับฟังปัญหา และการสร้างความสามัคคีในชุมชน ร่วมวิเคราะห์ปัญหาของชุมชน หาสาเหตุของปัญหา และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีความขยันหมั่นเพียรและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นผู้ใฝ่รู้อยู่เสมอ ทั้งการคิดค้น ทดลองวิจัยเพื่อหาแนวทางหรือโครงสร้างในการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาชุมชนและสังคมการเกษตร ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในชุมชน คิดค้นหลักสูตรต่างๆ เพื่อรองรับการศึกษาดูงานของเครือข่ายภายนอกชุมชนจากทั่วประเทศ โดยผลงานที่สร้างคุณประโยชน์นะคะ ก็จะมีเป็นแกนนำที่มีบทบาทในการผลักดัน ให้เกิดการพัฒนาภาคการเกษตรทั้งในระดับชุมชนและสังคมการเกษตรในภูมิภาคอื่นๆ โดยปัจจุบันผลงานการพัฒนาได้เป็นต้นแบบให้แก่ชุมชน กลุ่มเครือข่ายทั่วประเทศ เช่น โครงสร้างธนาคารความดี การทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด การจัดการกระบวนการเรียนรู้ในชุมชน การทำนวัตกรรมการเกษตรอัจฉริยะ ตลาดข้าว และการจัดตั้งสภาผู้นำชุมชน เป็นผู้ที่สร้างอาชีพและรายได้ให้คนในชุมชน ภายใต้กิจกรรมโครงการต่างๆ จำนวน สิบสี่ กิจกรรม เช่น การออมในสถาบันชุมชน วิสาหกิจชุมชน โรงสีข้าวชุมชน ตลาดกลางข้าว สามารถสร้างอำนาจต่อรองในการจำหน่ายผลผลิตข้าวเปลือกได้ตลอดจนเป็นวิทยากรบรรยายความรู้ในหน่วยงานต่างๆ เป็นแหล่งเรียนรู้ลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้สารเคมี ทำให้สุขภาพของเกษตรกรดีอีกทั้ง การส่งเสริมการออมทำให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการหนี้สินได้ดีขึ้น มีสวัสดิการในชุมชนช่วยเหลือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและวิสาหกิจชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถต่อยอดสร้างเครือข่ายทั้งด้านวิชาการและการผลิตจนถึงด้านการตลาด โดยเหตุผลที่ชื่นชอบนะคะก็ คุณลุงแรมก็เป็นคนที่ เป็นคนที่มีน้ำใจ ทำเพื่อคนอื่นเพื่อที่จะให้ชุมชนนั้นมีรายได้ ไม่ถูกโกงราคาสินค้า ทำเพื่อให้ชุมชนของตนแบบว่ามีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น เป็นผู้นำที่มีความคิดริเริ่ม และมีความรู้สามารถนำความรู้ที่ตนเองมีมาช่วยเหลือผู้อื่นได้ และยังสามารถทำให้ชุมชนมีรายได้ ก็มีความคิดที่ดีสามารถเป็นต้นแบบให้ผู้อื่นได้ อย่างเช่นการเป็นผลงานที่สามารถเป็นแบบอย่างให้ชุมชนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ